ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะคะ วันที่ สิบแปด เดือนตุลาคมนะคะ เป็น พุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ออกพรรษานะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ จะมีการแข่งเรือ ประเพณีของชาวไทยของเราที่จังหวัดสกลนครคือแห่ปราสาทผึ้งนะคะ ช่วงนี้ตามถนนหนทางของเราทุกทุกที่ก็จะมีการประดับนะคะ ประดับโคมไฟประดับเพื่อที่จะจัดงานนะคะ เพื่อที่จะจัดงานออกพรรษาเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ หากท่านใดผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาแวะมาเที่ยวมาชมนะคะ ที่จังหวัดสกลนครของเรานะคะ มีหลายอย่างให้เที่ยวงานประเพณีงานแห่ปราสาทผึ้งนะคะ แห่ปราสาทผึ้งนะคะวรดามาอยู่ตรงที่จุด ศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายที่วร ศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครนะคะตัวนี้นะคะ ศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร อ่าต่อติดกันเลยคือลานพระรูปรห้านะคะลานพระรูปรัชกาลที่ห้านะคะ ปีนี้ย้ายสถานที่นะคะ ปกติจะจัดอยู่ที่สนามมิ่งเมืองใจกลางเมืองเลยนะคะ แต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่บอกว่าจะปรับปรุงเนาะจะปรับปรุงพื้นที่บางส่วนก็เลยย้ายขึ้นมานะคะ จัดประรำพิธีอยู่ที่นี่จัดงานทั้งหมดเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะคะมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวสกลนคร มาไหว้ วัดพระธาตุเชิงชุมโลวรวิหารนะคะ และวัดภูผาแดนและ วัดอ่า หลายๆที่นะคะ วัดพระอาจารย์มั่นนะคะ วัดป่าสุทาวาสนะคะ เป็นวัด ป่าธรรมยุทธ์ของเรานะคะนี่ค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะกำลังจัดประรำพิธีเยอะแยะเลยนะคะ <coughs> นี่ค่ะกำลังตกแต่งนะคะ ตอนกลางคืนเริ่มสวยงามแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ เริ่มสวยงามแล้วนะคะวรดาตอนนี้ก็จะมุ่งหน้าไปสะพังทองนะคะ ไปออกกำลังกายไปลัมบาสโลปนะคะลัมบาสโลป กับกลุ่มแม่แม่สวยนะคะ ไป ทุกวันถ้าเราไม่มีธุระไปไหนเราก็ไปนะคะ เพื่อได้ไปพบเพื่อน หลังจากการที่เราทำงานแล้วก็รีแลกคุยกันนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้มาถึงจุดนี้นะคะ ไฟแดงหอนาฬิกานะคะ อันนี้จะเป็นประรำพิธีใหญ่นะคะ ให้ท่านสังเกตดูฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายของเรานี่ค่ะกำลังจัดประรำพิธีนะคะ จัดประรำพิธีนะคะ ตรงนี้นะคะ ประรำพิธีนี่ค่ะ ประรำพิธีใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะทำใหญ่เลยนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานช่วยกันเยอะแยะเลยนะคะ ช่วยกันเยอะแยะเนี่ยค่ะกำลังเริ่มตั้งประรำพิธี เป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดของเรานะคะ หากท่านใดผ่านไปผ่านมาก็เชิญนะคะ เชิญมาเลยนะคะ กำลังตกแต่งรอบเมืองเลยนะคะกำลังตกแต่งไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยววรดาจะไปถึงสระพังทองแล้วจะให้ท่านไปดูสถานที่ที่แก เมืองหนองหานฝั่งนี้นะคะ ช่วงนี้ ที่วรดาขับรถอยู่นี้เป็นช่วงของ โรงพยาบาลสกลนครฝั่งซ้ายนะคะ เห็นไหมคะรถเยอะแยะมากมาย ใกล้ถึงสระพังทองแล้วนะคะวรดาก็เข้ามาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะเข้าไปที่มาดูแข่งเรือในปีนี้นะคะ ปีนี้แข่งเรือวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะ นะคะวรดากำลังจะเข้าไปด้านในแล้วนะคะ นี่ค่ะมาแล้วมาแล้ว นี่มาเลยนะคะตัวนี้เข้ามานะคะเรามาเลยนะคะ ฝั่งซ้ายก็หนองหานฝั่งขวาก็หนองหานนะคะ ที่นี่จะมาเป็นการจัดงานการแข่งเรือของทุกๆปีนะคะ ทุกๆปีเนาะผู้คนจะมาดูการแข่งเรือนะที่นี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาที่นี่นะคะ เพื่อเรามามาจอดรถเนาะ จอดรถลงไปบัสโลปมีถนนเส้นเดียวแต่ว่า รถหลบหลีกกันได้นะคะนี่ค่ะมาเลย นี่นะคะ เรามาถึงด้านในนะคะ ก็มีคนมาจอดรถไว้อยู่นะคะ อืมนี่ค่ะ กู้ภัยเขามีนะคะอืม เราจะวนไปจอดรถตรงนี้นิดนึง เพื่อ นะคะเพื่อที่เราจะถ่ายรูปนิดนึงนะคะ นะคะวรดาก็มาถึงตรงที่ อยู่ที่ <coughs> คูสุดนะคะ ตรงนี้เนาะคูสุด คูสุดระเบ้อเทศบาลเมืองสกลนครสวยงามธรรมชาติ หากท่านใดถ่ายอยากถ่ายรูปก็มาเลยนะคะ สวยนะคะ สวยงามเป็นธรรมชาตินะคะ มีต้นไม้ที่สวยนะคะ ต้นไม้เนี่ยสวยงามมากนะคะ ธรรมชาตินะคะ ท่านเอามาปลูกไว้นะคะ แล้วก็มานี้นะคะ เราก็จะมาตรงนี้ นะคะ มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีนี่ค่ะ เห็นต้นไม้โอ้โห นี่วรดามาเจอแล้วนะคะ องค์ปู่นะคะ โอ้ย สวยงามมากนะคะ วรดาขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ องค์ปู่พ่อพญานาคนะคะ ไม่รู้ ใครเอามาบูชาไว้เนาะ นี่ค่ะ สวยงามอยู่ต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ นะคะ อันนี้เป็น ฝั่ง หนองหานนะคะกว้างนะคะ เดินมานะคะอันนี้เป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ อากาศเย็นดีมากนะคะผู้คนก็เข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ผู้คนก็เข้ามานะคะ มาบางคนก็มาตกปลาบางคนก็มานั่งดื่มน้ำดื่มอะไรกับเพื่อนๆนี่ค่ะ บรรยากาศของเรานะคะอยู่ที่ อ่าหนองหานสกลนครนะกว้างนะคะฝั่งนู้นจะมีวัดอยู่นะคะนู้นฝั่งนู้นวรดาเคยไปนะคะนานแล้ว พักหลังไม่ได้ไปเนาะบางครั้งเราอายุมากแล้วก็ระมัดระวังนี่ค่ะ กว้างค่ะกว้างมากเลยนะคะ กว้างกว้างค่ะนี่ค่ะผู้คนก็มาเรื่อยค่ะ เข้ามาในนี้เนาะก็เข้ามาเรื่อยมากลับรถแล้วก็วิ่งออกไปเนาะ เดี๋ยววรดาก็จะกลับรถวิ่งออกไปเช่นกันนะคะ จะเป็นอ่าอันนี้เอาไว้เพื่อปูถนนนะคะแต่ยังไม่ได้ทำ นะคะอันนี้ก็เป็นต้นไม้เป็นต้นไม้ใหญ่หลาย หลายพันปีนะคะเนี่ยธรรมชาติเลยนะคะสวยงามแน่นอนนะคะสวยงามนะคะหากท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะคะที่สกลนครเรานะคะ นี่ค่ะสวยนะคะ สวยงามเป็นธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยววรดาจะกลับออกไปเผื่อเพื่อนมาเต้นบาสโลปนะคะนี่สวยสวยงามจริงนะคะเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่วรดากลับออกแล้วนะคะ กลับออกไปนะคะเส้นทางขากลับนะคะ เส้นทางขากลับก็เช่นเคยนะคะ ค่ะเห็น นะคะ เป็นแม่น้ำนะคะแม่น้ำหนองหานนะคะ ทางเส้นกลับนี่ค่ะผู้คนก็เข้ามาทยอยทยอยเข้ามาเนาะ นะคะก็มีมา นั่งกินน้ำมากินกาแฟ มานั่งคุยกันรีแลกซ์นะคะนี่ค่ะตามเส้นทางขากลับก็เป็นถนนเส้นเดียวนะคะขากลับไปกลับมาเนาะ ขากลับ ตอนนี้นะคะวรดากลับออกมาถึงตรงที่ศาลาเขียวคูสุดนะคะที่เรามาเต้นบาสโลปเนาะ นี่นะคะวรดาก็มาถึงแล้วนะคะแต่เพื่อนยังไม่มาเดี๋ยววรดาก็จะมาสำรวจให้ท่าน ได้ดูนะคะเดี๋ยวมารีวิวให้ท่านได้ดูว่าแถวแข่งเรือปีนี้มีที่ใดบ้างแถวนี้นะคะนี่ฝั่งนี้ ฝั่งไกลๆนู่นคือ บริเวณสะพังทองนะคะตอนนู้นนะคะอันนี้แม่น้ำริมนี้เนาะ แม่น้ำริมนี้นะคะ ตรงโน้นคือโรงพยาบาลจังหวัดสกลนครเนาะนี่ค่ะ ดูแม่น้ำใหญ่กว้างนะคะ ใหญ่กว้างกว้างนู้นนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ อัศจรรย์หรือป้ายนะคะ หรือป้าย เป็นระยะที่ว่าจะแข่งเรือกี่เมตรกี่เมตรประมาณนั้นนะคะเนาะ อันนี้เป็นป้ายอัศจรรย์ใหญ่เลยนะคะนู่นเพื่อนมาก็เลยลงมาให้ท่านดู แถวนี้แหละค่ะเป็นสถานที่ที่จะแข่งเรือ อันนี้เรือนี้สำหรับที่จะ อ่าเอาไปให้คนนะคะ คนที่แบบอยากเช่าเหมาลำลงไปฝั่งนู้นฝั่งที่ว่าวรดาบอกมีวัดอะค่ะนี่นะคะ เรือลำใหญ่นะคะ เรือลำใหญ่เนาะอันนี้คือธรรมชาติของจังหวัดสกลนครของเราโดยตรงนะคะ หากท่านอยากเข้ามาเที่ยวมาชมก็เชิญนะคะนี่ค่ะ เป็นเรือใหญ่นะคะ มีเสื้อชูชีพด้วยเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะสงสัยท่านจะเอาเรือไปเข้าท่าฝั่งโน้นมีท่าเรืออยู่ฝั่งโน้นนะคะ สงสัยท่านจะอ่าออกมาพักผ่อนฝั่งนี้ไม่ได้เข้าคิวเรือเนาะเห็นไหมคะ เรือไปแล้วนะคะ จะไปเข้าฝั่งโน้นเนาะนะคะเออเรือลำใหญ่เลยนะคะ สามารถบรรจุคนได้เยอะอยู่ลงไปฝั่ง ทางวัดฝั่งนู้นนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรามาที่นี่นะคะ ที่นี่ ริมฝั่งหนองหานสกลนครนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ